สวัสดีครับผมวันนี้นี่พามาดู อันนี้ครับผมเป็น สองพันยี่สิบ สีส้ม คันนี้เป็น แอล ดี เอ นะครับผมอันนี้ลูกค้ามาใส่ช่องแอร์ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับผมเป็นไง ไม่มีช่องแอร์หลังนะครับผมนี่ ก็จะมาใส่เป็นตัวนี้นะครับผมนี่ตัวมีช่องแอร์ ก็เดี๋ยวมาดูครับผมอ่าวิธีติดตั้งวิธีถอดจะเป็นยังไง แล้วก็ใส่ ง่ายแค่ไหนนะครับผมอ่าขั้นแรกนะครับผมดึงขึ้นมาเลย นี่นะครับ มันเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนะ นี่ขึ้นมาเลยครับนี่แล้วก็มีชิ้นล่างนี่ กดนะครับกดแล้วก็ออก เนี่ยมันจะมีมุมของมันอยู่ จะรูดออกง่ายๆเลย นี่นะครับ อันนี้รูดขึ้น นี่เห็นไหมจะมีช่องนี้นี่ครับ ก็ทีนี้ยกออกมาเลยครับอันนี้จะมีปลั๊กอยู่ข้าง นี่นะครับถอดดูนะครับมันจะมีปลั๊กหนึ่งตัวนะครับผมดึงออกได้เลยนะครับ มีปลั๊กหนึ่งตัวนะครับดึงถอดแค่ตัวเดียวนะครับผม อ่าลองเช็คสายดูดีๆนะครับผม นี่นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีตัวเดียวแล้วก็มา แปลงออกมาเป็นสามปลั๊กสี่ปลั๊กครับถอดปลั๊กเดียวเลยจบเลย ถอดออกแล้วหนึ่งชิ้นนะฮะ มีน็อตนะครับหนึ่งตัวสองตัว ตัวนี้ถอดออกเลย แล้วก็มาช่องนี้ ช่องนี้นะครับผมจับดึงขึ้นตรงๆเลย จับดึงขึ้นตรงนี้เลย นี่นะครับดึงขึ้นมาเลยนะครับ นี่มันเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนี่ครับ นี่กิ๊บล็อก อ่าได้อีกหนึ่งชิ้น ถอดน็อตนะครับผมตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่ครับตรงนี้อีกหนึ่งตัวนี่นะครับใต้นี้ มีกิ๊บอ่ามี ซิป รูดออก นี่นะครับมีซิปเห็นซิปไหมนี่ หลุดออกเลย หลุดแค่ตัวนี้เห็นไหมมันจะหลุดแค่ตัวนี้ มันจะไม่หลุดทั้งตัวนะครับ อืม ระวังหักนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วปลดนี้สามตัว ปลดเอาชิ้นนี้ขึ้นกันมาก่อน นี่ อีกหนึ่งชิ้น อันนี้ดึงออกมาตรงๆนี้เลยนะ นี่นะครับ มีปลั๊กนี่หนึ่งปลั๊กนะครับ อ่าได้มาแล้วก็จะเป็นหน้าตามนี้ครับผมนี่กิ๊บล็อก แล้วก็ปลั๊กนี่นะครับผมกดออก อ่าเสร็จแล้ว นี่นะครับผมช่องนี้ นี่นะครับจะมีช่องมาให้ อันนี้เราก็เจาะช่องนะครับระวังโดนคอยแอร์นะครับผม เจาะเราใช้ ใบเลื่อยก็ได้ หรือว่าใช้เป็นหัวแรงจิ้มเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ใบเลื่อยเลื่อยนะครับผมก็ นี่นะผมมาในชุดนะฮะเป็นสองชิ้นอ่าเดี๋ยวแกะเลย นี่นะครับผมหนึ่งชิ้น นี่ครับอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันติดตั้งยังไง อ่าเริ่มจากชิ้นนี้นะครับผมเอาตัวหนังสือขึ้น เนี่ยมันจะมีด้าน มีตานะครับกับอีกด้านนึงไม่มีอะไรเลยลงเรียบๆเลยแต่ด้านนี้ขึ้นนะ กดลงล่างเลยนะครับ นี้เสียบเข้าเลย นี่จะเป็นล็อกเลย แล้วก็ไว้ลงล่างสุดเลยนะฮะนี่ไว้ใต้นี้ อันนี้นี้ ประกอบขึ้น ไปนะครับผมอันนี้ U อ่า ยู เอส บี ของเดิมลูกค้านะครับอันนี้เป็น แอล ดี เอ ตัว แอล ดี เอ จะมีช่อง ยู เอส บี อ่าแต่ของเข้ามาจะไม่มีช่อง นี่แล้วก็ถอดของเดิมมาใส่เลยนะครับผม อันนี้ก็จะปลดข้างหลังนี่เลย ใส่ก็ใส่ขึ้นเดิมเลย เรียบร้อยครับอยู่ นี่นะครับผมจับเข้าล็อกเลยนี่ข้างในก็จะเป็นล็อกข้างในอีกอ่าดูข้างใน เห็นไหม ข้างในเป็นตัวค้ำไว้ ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองเทสหน่อยผมปิดเปิดได้ นี่ปิดได้นะครับผม แล้วเปิด ไปได้มาสองหน่อย อ่าโอเค นี่นะครับอ่าตอนนี้ปิดอยู่นะปิดนะครับอยู่ช่องปิด เปิดนะครับ อืมไง แอร์ออกนะครับผม ไม่ต้องง้อ คู่หน้าแล้วนะครับทีนี้ สามารถปิดเปิดได้นะครับไม่แย่งแอร์นะครับผมเวลาไม่มีคนนั่งหลังก็สามารถปิดได้ ไม่ไม่ต้องแย่งแอร์ข้างหน้านะครับผมเวลาไม่มีคนนั่งปุ๊บ เลื่อนลงเลยปิดเลย จบนะครับผม ดูดีนะตรงนี้ต้องเปิดขึ้นตลอดเปิดขึ้นไว้นะฮะ ดูดีนะผมตรงไหนไม่เข้าอย่าฝืนลงไปนะครับเดี๋ยวแตกนะฮะไม่งั้นต่อมา ช่องนี้หนึ่งตัว คู่หน้าสองตัวนะครับผมนี่ซ้ายขวาสองตัว นี่กับช่องนี้นะครับสองตัว
ถ้าเกียร์เกะกะก็ใส่เป็นเกียร์สี่กันได้นะครับผม
นี่นะครับผม อ่าแล้วดูอันนี้เราจะใส่ยังไงนี่นะครับดูมันจะมี เว้าลึกนะครับผมกับอีกข้างหนึ่งเว้าแค่ขอบนี่นะเว้าลึกจะอยู่ด้านนี้ อันนี้เป็นขอบนะครับ นี่แต่ถ้าใส่กลับด้านกันมันจะใส่ไม่ได้นะ ต่อไปนี้นะครับผมอย่าลืมเสียบนะ สำหรับใครที่ มีฟังก์ชันตรงนี้ก็ ใช้งานไม่ได้เลยนะถ้าไม่ได้เสียบ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลเมืองแกลงที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
เหมือนของเดิมเป๊ะ มีเพิ่มเติมนะครับผมเป็นมือจับนะครับผมนี่นะครับ มือจับซ้ายขวานะครับแล้วก็คู่บนอีกหนึ่งคู่นะครับ นี่ไงสีเด็ดๆอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับผม ดึงได้จริงนะ ใช้งานเหมือนของเดิมเลยนะครับ